โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
เฝ้าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง
ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นะกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
ตลาดน้ำอัมพวา หนึ่งในตลาดน้ำที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนเป็นจำนวนมากในแต่ละปี เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของบ้านไม้โบราณริมน้ำ ซึ่งขายสินค้าท้องถิ่น รวมไปถึงมีธรรมชาติ และวิถีชีวิตริมคลองที่เป็นเอกลักษณ์ แต่กว่าจะกลายเป็นตลาดน้ำที่มีชีวิตชีวาเช่นนี้ ที่นี่เคยหลับไหลไม่ต่างจากเมืองร้าง และได้เดินทางผ่านการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
สมัยก่อนตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยานะคะพื้นที่แห่งนี้เราเรียกว่าบางช้างในสมัยก่อนเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองมากและอัมพวาเนี่ยก็ยังเป็นศูนย์กลางการค้าเป็นพื้นที่ที่มีการคมนาคมทางด้านเรือเนี่ยค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยเรามีคลองมากกว่า300กว่าคลองอยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ทำให้ชาวบ้านนะคะมีค้าขายมีเศรษฐกิจที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี แต่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยพอมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนา จากคนที่เคยสัญจรทางเรือเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นรถใช่ไหมคะมีรถมีถนนเข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงเนื่องจากว่าเกิดการย้ายถิ่นฐานคนเข้าไปอยู่ในกรุงเทพมหานครไปอยู่อย่างที่ต่างๆส่วนเด็กๆนะคะที่เป็นวัยรุ่นนักศึกษาเนี่ยเขาก็ไปเรียนในมหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดกัน
เราก็เป็นคนรุ่นใหม่ครับที่ย้ายถิ่นฐานจากบ้านเกิดไปทำงานที่ไกลๆครับทำงานเป็นวิศวกรนะครับก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างมั่นคงเราต้องทำงานหาเงินเนาะเพราะว่าเราก็ที่บ้านเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาทำอะไรนะครับ
เศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไป จะเหลืออยู่แค่ผู้สูงอายุนะคะกับเด็กเล็กๆแบบที่พ่อแม่ปล่อยให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงนะคะตลาดน้ำที่นี่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นตลาดตายไปในที่สุดอะค่ะไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวหรือว่าไม่ได้เปิดรับผู้คนเนื่องจากว่าไม่เหลือใครอยู่เลย การที่อัมพวากลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยค่ะก็คือเริ่มจากที่ชาวชุมชนนะคะในตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยเขาก็มีการรวมตัวกันแล้วก็คิดที่จะรื้อฟื้นตลาดน้ำอัมพวาขึ้นมาใหม่ค่ะประจวบกับมูลนิธิชัยพัฒนานะคะได้รับมอบที่ดินจากคุณป้าประยงนาคาวรังนะคะแล้วก็จะมีคุณป้าวณีด้วงคุ้มคุณป้าปทินด้วงคุ้มนะคะที่มอบที่ดินผืนตรงนี้ซึ่งอยู่ใจกลางตลาดน้ำอัมพวาเลยนะคะให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยร่วมมือกันนะคะที่จะรื้อฟื้นตลาดน้ำอัมพวากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
คนเราเนี่ยมักจะลืม คุณค่าทางด้านวัฒนธรรมทางด้านศิลปะวิถีชีวิต เราไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะสร้างประโยชน์ให้ได้ กรมสมเด็จพระเทพรับสั่งบอกว่าแหมเสียดายยาเนี่ย อันนี้เป็นวัฒนธรรมเก่าแก่นะครับเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมควรจะบูรณะฟื้นฟูกลับมาให้คืนสู่สภาพเดิมเสียแล้ววันสมเด็จพระเทพก็เสด็จมาชีวิตดั้งเดิมก็กลับคืนมาเหมือนร้านค้าเป็นตู้โชว์มาตู้โชว์ชีวิตอะมาอยู่ด้านหน้าหมดเลยว่าชีวิตเราก็เกิดขึ้นนะชีวิตเก่าๆนะไม่ใช่ชีวิตใหม่แล้วกลับขึ้นมา display ให้คนเห็นซะ แล้วได้รับความสำเร็จจนกระทั่งยูเนสโกมาให้รางวัล อนุรักษ์ดีเด่น
หลังจากที่มูลนิธิชัยพัฒนาได้บูรณะอาคารบ้านไม้ริมน้ำที่ทรุดโทรมให้กลับมาใช้งานได้และมีชีวิตอีกครั้งทำให้โครงการอนุรักษ์อาคารมรดกดังกล่าวได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวดรางวัลเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกแห่งองค์การยูเนสโกประจำปีพุทธศักราช 2551 โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ได้ยึดหลักภูมิสังคมและเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาพื้นที่เพื่อสร้างโอกาสให้ชาวบ้านมีอาชีพและมีรายได้เพิ่มมากขึ้น โดยได้จัดสรรพื้นที่ที่ได้รับบริจาคออกเป็นหลายส่วน ส่วนแรกคือพื้นที่สวนสาธิตเกษตรชัยพัฒนานุรักษ์ เป็นสวนเกษตรผสมผสานที่อนุรักษ์ผักและผลไม้ท้องถิ่นเอาไว้ โดยเปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับทุกคน
เราก็จะปลูกพืชทุกอย่างเนี่ยอยู่ในนี้ คือบางที่บางคนก็จะมองว่าปลูกมะพร้าวอย่างเดียวฉันก็จะได้แต่มะพร้าว แต่ที่นี่เนี่ยมีทั้งมะพร้าวลิ้นจี่ส้มโอ กล้วย แล้วก็จะเป็นพืชสมุนไพรต่างๆ จะทำให้เห็นว่าทำยังไงที่เกษตรกรจะมีรายได้ได้ตลอดทั้งปี
นอกจากพืชพันธุ์ท้องถิ่นที่โครงการอนุรักษ์ไว้แล้ว ภายในสวนนี้ยังมีฐานการเรียนรู้ที่น่าสนใจอีกหลายฐาน ทั้งฐานการทำน้ำส้มสายชูหมักจากมะพร้าว ฐานการเพาะเลี้ยงชันโรง รวมไปถึงฐานเพาะเลี้ยงไส้เดือน
ก็บริเวณนี้นะคะก็เป็นฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนค่ะ ก็ที่เราจัดตั้งการฐานการเรียนรู้นี้ขึ้นนะคะ เพราะว่าต้องการให้เกษตรกรนะคะสามารถมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนแล้วก็นำกลับไปใช้ได้ เราส่งเสริมค่ะให้เกิดเป็นเกษตรแบบอินทรีย์ โดยไม่ใช้สารเคมีนะคะ เราก็เลยใช้มูลไส้เดือนเนี่ยแหละค่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์แทน
อย่างในสวนสาธิตการเกษตรชัยพัฒนานุรักษ์ตรงนี้นะคะ ก็จริงๆเราเนี่ยก็มีการอบรมไม่ว่าจะเป็นให้ทั้งคณะศึกษาดูงาน หรือว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือเกษตรกรที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะคะเข้ามาอบรมที่นี่
เตาตาลเป็นอีกหนึ่งฐานที่สำคัญที่สาธิตการเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวแบบโบราณที่ชาวอัมพวาทำมานานนับร้อยปี โดยที่นี่ได้รับซื้อน้ำหวานดอกมะพร้าวที่ชาวบ้านปาดมาขาย แล้วนำมาเคี่ยวด้วยเตาแบบโบราณดั้งเดิม กลายเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ 100% ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมซื้อไปเป็นของฝาก สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนมากยิ่งขึ้น และช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านไม่ให้สูญหายไป
อาชีพการทำน้ำตาลมะพร้าวเป็นอาชีพเก่าดั้งเดิมของคนสมุทรสงครามมานานแล้วใช่ไหมคะแต่พออยู่มาวันหนึ่งแล้ว พอมีการย้ายถิ่นฐาน พอมีการ ไปทำอาชีพอื่นๆ การค้าขายอย่างเงี้ยค่ะ คนก็เริ่มทิ้งสวนมากขึ้น เราก็เลยสร้างเตาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวตัวนี้ค่ะ ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยได้กลับมาทำอาชีพเก่าดั้งเดิมตัวนี้ ซึ่งตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็เริ่มที่จะหันกลับมาทำน้ำตาลมะพร้าวแท้ 100% เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีรายได้ได้ตลอดทั้งปีเลย
ภายในสวนยังมีร้านพัดพัด ร้านขายสินค้าท้องถิ่นที่เชื่อมโยงระหว่างนักท่องเที่ยวกับชุมชน ภายในร้านขายสินค้าจากโครงการ 40% ส่วนอีก 60% เป็นสินค้าจากชาวบ้านในชุมชน
นอกจากนั้นเนี่ยในนี้ก็ยังมีการเรื่องของช่วยเหลือชุมชนในการคิด packaging product ใช่ไหมคะ บางชุมชนเขาอาจจะ ทำ product มาได้ยังไม่ดีพอนะคะ ในร้านเราก็มีหน้าที่ส่งเสริมช่วยเหลือ แล้วก็มาช่วยชุมชนออกแบบ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีการที่ปรับปรุงพัฒนาแล้ว
อย่างโครงการเนี่ยมีคณะดูงานในช่วงตอนมีคณะดูงานเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าร้านให้เขาซึ่งเขาอ่ะส่วนใหญ่ชุมชนเนี่ย ข้อหนึ่งเลยคือเขาไม่มีคนคือคนค่อนข้างน้อยคือเขามีแรงงานทำเนี่ยค่ะแต่ถ้าจะให้มาออกมาเปิดขายเนี่ยเขาก็ไม่สะดวกซึ่งการที่ เรามีหน้าร้านเนี่ยก็ทำให้เขาขายได้มากขึ้นแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้รู้จักเขามากขึ้นรู้จักกลุ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
การส่งเสริมการตลาดให้ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นในชุมชนเป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักของเจ้าหน้าที่โครงการ ที่จะต้องช่วยเพิ่มมูลค่าให้สินค้าของชาวบ้านอย่างเช่น วิสาหกิจชุมชนจักสานก้านมะพร้าวท่าคา ที่แต่ก่อนชาวบ้านมักสานก้านมะพร้าวเป็นฝาชี หมวก ขันโตกตะกร้าเท่านั้น แต่เมื่อทางโครงการส่งนักศึกษาฝึกงานลงพื้นที่ก็ได้เกิดการต่อยอดงานจักสานให้กลายเป็นเครื่องประดับสุดเก๋ไก๋อย่างต่างหูรวมไปถึงโคมไฟรูปหิ่งห้อยที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้งานหัตถกรรมท้องถิ่นและยกระดับให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ก็น้องที่เขามาออกแบบให้ก็เขาก็มาดูสินค้าเก่าๆของเรา แล้วเขาก็บอกสินค้าของเราว่าจะให้ทำหิ่งห้อย เขาจะให้ทำหิ่งห้อย แล้วเขาก็มาดูสินค้าเก่าของเรา แล้วก็ ใส่ปีกดู ไอ้เราก็เลยลองเอามาทำปีก เอามาใส่กับไอ้ตัวสับปะรดที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเราก็ชิ้นเก่าอยู่ แล้วก็มาใส่หัวใส่ตูด แล้วก็ใส่ไฟมันก็เป็นหิ่งห้อยได้ ตอนนี้ซึ่งที่เราจะขายได้ดีก็คือ ล่าสุดนี้ก็คือจะเป็นต่างหูค่ะ เราได้ลูกค้าขึ้นมาอีก คือกลุ่มของลูกค้าของเราก็จะได้เพิ่มมาจากกลุ่มวัยรุ่น หรือกลุ่มเด็กๆอะไรพวกนี้จ้ะสินค้าของเราก็จะออกขายอยู่ที่ตลาดน้ำท่าคา แล้วก็ตามหน่วยงานต่างๆของในจังหวัด แล้วก็ร้านพัดเราก็ส่งด้วยค่ะ
การแสดงพื้นบ้านสุดคึกคักนี้คือการแสดงกลองยาวจากกลุ่มผู้สูงอายุชาวอัมพวาที่ทางโครงการเชิญให้เข้ามาเล่น พื้นที่ตรงนี้เป็นหนึ่งในเรือนแถวที่ชาวบ้านบริจาคให้แก่มูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งโครงการได้จัดเป็นห้องนิทรรศการชัยพัฒนานุรักษ์เปิดโอกาสให้นักร้อง นักดนตรี ศิลปิน หรือผู้ที่สนใจเข้ามาแสดงผลงานทางศิลปะ หรือแสดงดนตรีได้ฟรีตลอดทั้งปี
ปีหนึ่งก็จะมีนิทรรศการหมุนเวียนเปลี่ยนกันออกไปนะคะ ปีหนึ่งต่ำๆก็ต้องประมาณ 6 นิทรรศการหรือ 6 กิจกรรมที่อยู่ในห้องนี้นะคะ บางช่วงก็อาจจะเป็นการจัดแสดงเรื่องเกี่ยวกับภาพวาดนะคะ ภาพวาดสีน้ำมัน ภาพวาดสีน้ำ ซึ่งก็เป็นฝีมือของศิลปินถิ่นอัมพวา หรือศิลปินในแม่กลองเนี่ยแหละค่ะ เข้ามาใช้ประโยชน์พื้นที่ห้องนี้ร่วมกัน เราเปิดโอกาสให้ผู้คนที่สนใจแล้วก็น้องๆนักศึกษาเนี่ยเข้ามาใช้งานได้นะคะ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
อย่างเวทีแสดงงานศิลปะพวกนี้ส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันก็จะแสดงอยู่ตามแกลเลอรี่ตามหอศิลป์ใช่ไหม ซึ่งตามต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีพื้นที่แบบนี้ ฉะนั้นเป็นเรื่องยากมากที่คนทั่วๆไปที่จะเข้ามาสัมผัสกับงานศิลปะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าทุกจังหวัดจะมีห้องแสดงนิทรรศการอเนกประสงค์อะไรแบบนี้ที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นศิลปินเองก็ดีหรือว่าจะเป็นคนทำงานสร้างสรรค์ในแขนงอื่นๆสามารถที่จะเป็นพื้นที่ให้เขามา เผยแพร่ผลงานของเขาอะแล้วก็ถ้ามองในแง่ของศิลปะผมว่ามันดีกับทั้งตัวศิลปินเองด้วยแล้วก็ดีกับผู้คนชาวบ้านทั่วๆไปด้วย ก็อย่างเรามีห้องแสดงนิทรรศการตรงนี้มันก็เปิดโอกาสให้คนทั่วๆไปเข้ามาสัมผัสกับงานศิลปะได้ง่ายขึ้นศิลปินเองก็มีพื้นที่แสดงงานซึ่งมันดีทั้งสองฝ่ายฮะ
ถัดจากห้องนิทรรศการไปไม่ไกล มีร้านชานชาลา ร้านขายเครื่องดื่มของโครงการ ซึ่งให้นักท่องเที่ยวสามารถซื้ออาหารจากชาวบ้าน เข้ามารับประทานในร้านได้ฟรี ร้านนี้เปรียบเสมือนหน้าบ้านที่เชื่อมต่อไปยังลานวัฒนธรรมนาควรัง
ลานวัฒนธรรมนาคาวรังที่เป็นลานที่ให้ชาวชุมชนนะคะมาใช้สำหรับจำหน่ายสินค้าด้วย แล้วก็ใช้จัดแสดงกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆ ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งการแสดงโขนเด็ก การแสดงดนตรีไทยนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงหุ่นสาย ซึ่งเราก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอะค่ะนะคะ แล้วร้านค้าที่อยู่ในลานวัฒนธรรมนาคาวรังเนี่ยก็เป็นร้านค้าที่เราเนี่ยให้โอกาสคนในชุมชนหรือคนในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยค่ะเข้ามาใช้ประโยชน์มาเช่าใช้
เพราะท้าวอาทิตยวงศ์ นางมโนราจึ ลานวัฒนธรรมนาคาวรังนี้เป็นพื้นที่สืบสานงานศิลป์และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เคยเลือนหายไปให้หวนกลับสู่อัมพวาอีกครั้ง อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ขายสินค้าและอาหารท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอัมพวา สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ชาวสวนอัมพวามากยิ่งขึ้น ป้ามาลัยเป็นหนึ่งในชาวสวนอัมพวาที่ใช้เวลาช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เข้ามาขายหมี่กรอบที่ลานอเนกประสงค์นี้นานกว่า 20 ปีแล้ว
ที่ทำมีกรอบเป็นเพราะว่าไปทำตามงาน เวลาไปงานก็ไปเห็นแม่ครัวเขาทำงานสมัยโบราณนะเขาจะต้องมีกรอบ มีกรอบทีนี้ก็คิดว่าเอามีกรอบดีฝ่าเราเคยทำเป็นทำได้ พอมาสมัครแล้วทางโครงการก็อีกอาทิตย์เดียวเรียกเลย มาเข้าตรงนี้แล้วก็มาตั้งร้านขายวันแรกก็เอาหมี่ทอดมาแค่ถุงแค่นี้ ไม่ได้เตรียมอะไรมากมาย ก็มาขายวันแรกได้500แพ็กเกจก็ยังไม่มีอะไรมีแค่กล่องธรรมดาที่ใส่กล่องไม่ได้สวยงามสติ๊กเกอร์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น จากหลักร้อยแล้วมันขึ้นหลักพันพอหลักพันแล้วมันก็ขึ้นหลักหมื่นแล้วไง พอขึ้นหลักหมื่นแล้วทีนี้เราไปไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันหลายเรื่องมันจะต้องแผนกขายเนี่ยจะแผนกนู่นนี่ ทีนี้ให้ลูกมาช่วยเขาก็ยังช่วยแผนกขายไปได้
วอนลูกชายของป้ามาลัย อดีตหนุ่มวิศวกรโรงงานญี่ปุ่นที่ตัดสินใจลาออกจากงานมาช่วยคุณแม่ทำหมี่กรอบอย่างเต็มตัว เพราะเห็นโอกาสว่าบ้านเกิดของตนเองก็สามารถสร้างอาชีพให้กับตนเองได้
ก็เห็นโอกาสว่าเอ้ย ที่นี่ก็สามารถสร้างรายได้ได้ แล้วเราก็กลับมาช่วยคุณแม่อยู่แล้วเป็นประจำนะครับ เพราะว่าทางนี้ก็ไม่มีใครช่วยนะครับ เราก็ช่วยคุณแม่อยู่สักพักหนึ่งแต่ก็ยังทำงานโรงงานอยู่ ก็เห็นโอกาสว่าเราน่าจะอยู่ได้กลับบ้านนะครับ ก็ตัดสินใจลาออกมาครับ พอกลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เริ่มจากเป็นลูกมือคุณแม่ก่อนนะครับ ตอนหลังๆนี้ก็ให้คุมเต็มตัวเลยนะครับ คุมตั้งแต่เรื่องการผลิตนะครับ หลักๆ ก็คือการผลิตสินค้า การตลาดนะครับ การคุมสต็อกทุกอย่างครบวงจรเลย การหาลูกค้าใหม่ตอบลูกค้าบริหารเงินนะครับ ทุกอย่างก็คือเราจะเป็นคนที่ดูแลหมดเลย คุณแม่ก็จะช่วย support ในอย่างเช่นเรื่องสูตรน้ำหมี่นะครับ ที่แกจะชำนาญมีความชำนาญจุดนี้แกก็จะรับหน้าที่ไปนะครับ เราก็มีหน้าที่หลักๆเลยคือผลิตมันขึ้นมานะครับ ผลิตสินค้าขึ้นมา ให้ทันกับ ลูกค้าที่มาซื้อครับ
เขาก็เริ่มมาเปลี่ยนแปลงว่าแม่ต้องทำติ๊กเกอร์ให้ เปลี่ยนแปลงทำรสชาติให้ รสชาติที่ว่าเราจะมีสีเดียวไม่ได้และเราต้องพัฒนาเป็นสี เพิ่มสีแต่แรกก็รู้สึกจะเป็นส้มซ่าตัวเดียวแล้วเขาก็มาเพิ่มเป็นสีแดงสีเขียว เขาก็ต้องบอกว่าเขาก็มาคิดว่าเราจะต้องทำไงที่มันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสี
วอนได้ใช้ผลไม้จากสวนของตนเองต่อยอดพัฒนาหมี่กรอบให้มีหลายสีหลายรสชาติมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเข้ามาช่วยทำการตลาดขายหมี่กรอบผ่านทางออนไลน์เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอีกช่องทางหนึ่ง
ที่นี่ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนกับในชีวิตได้อย่างหนึ่งอ่ะก็เหนื่อยเยอะ <laughs> เปลี่ยนเลยเหนื่อยเยอะแล้วก็มันก็เป็นรายได้ที่ได้เพิ่มเยอะ
ก็การที่เราได้กลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยคือเราก็เหมือนกับเราได้ตั้งรกรากระยะยาวไว้แล้วคือเหมือนเราเกษียณตัวเองไปในตัวเนอะที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนกับเราก็แค่ หาอะไรทำให้กับชีวิตแต่เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าเดี๋ยวเราทำงานไปแล้วเราเกษียณเราจะไปอยู่ที่ไหนต่อใช่ไหมครับเราก็อยู่บ้านเราอยู่แล้วเนาะสิ่งสำคัญที่สุดที่ได้นะครับก็คือเราได้กลับมาอยู่กับคนที่เรารักนะครับเราได้ดูแลคุณแม่นะครับเวลาคุณแม่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเราก็ได้ดูแลท่านอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะตอนแรกที่ทำแรกๆก็ยังคิดอยู่ในใจอยู่เรื่อยนะตอนที่เริ่มทำยังนึกใจต่อไปนี้ชีวิตนี้ถ้าแม่ตายไปนี่คงไม่มีใครรับช่วง <laughs> ก็คิดอย่างนี้ <laughs> ก็คงจบไปนะพอดีเขามารับไปทีนี้เขามารับช่วงไปก็คือได้แล้วก็มาอนุรักษ์ไว้ว่ามีกรอบตรงนี้เราได้มาจากบรรพบุรุษได้ตั้งรุ่นปู่ย่าตายายมาแล้วก็ยังมาได้ชุดลูกสืบทอดต่อไป
เมื่อคนรุ่นใหม่คือหัวใจสำคัญที่จะช่วยพัฒนาชุมชนและสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นเอาไว้ การส่งเสริมให้เยาวชนในพื้นที่เห็นคุณค่าในบ้านเกิดของตนเองจึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักของโครงการ
ของเราค่ะกิจกรรมศูนย์ท่องเที่ยวนะคะเราจะมีการอบรมเด็กๆน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะให้เข้ามาเป็นวิทยากรหรือเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นตั้งแต่สมัยยังเด็กๆเลยค่ะนะคะก็จะมีน้องๆที่เข้ามาอบรมที่นี่หลายรุ่นด้วยกันมีทั้งเด็กโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยก็คือเป็นเด็กที่นี่อะค่ะใกล้ๆนะคะพอน้องๆเข้ามาอบรมแล้วมาเรียนรู้แล้วอะค่ะวันเสาร์อาทิตย์น้องๆเขาก็สามารถที่จะมาเป็นวิทยากรมาเป็นมัคคุเทศก์พานักท่องเที่ยวหรือว่าพาคนที่สนใจเข้ามาเดินเที่ยวในโครงการได้ที่เห็นเลยเนี่ยจะมีน้องๆที่จบไปแล้วนะคะไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเสร็จแล้วตอนพอเขาจบมหาวิทยาลัยเขาก็กลับมาทำงานในพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรคะเยาวชนเราส่งเสริมให้เขามีรายได้แล้วเราก็ส่งเสริมให้เขาเนี่ยมีความรู้แล้วก็รักในท้องถิ่นตัวเองอะค่ะนะคะเขาก็อยากที่จะกลับมาอยู่บ้านมาช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่ตรงนี้อะค่ะ
น้องเพ้นเคยเป็นมัคคุเทศก์น้อยของโครงการตั้งแต่เรียนประถมศึกษาปีที่ 4 เมื่อโตขึ้นได้ไปเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยในต่างจังหวัด หลังจากเรียนจบปริญญาตรีน้องเพ้นได้ตัดสินใจเดินทางกลับมาที่อัมพวาเพื่อทำงานโครงการต่อ
คิดว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยยังไงมันก็ต้องดีกว่าถ้าเราออกไปอยู่ที่อื่น ด้วยความที่ว่าอยู่ใกล้ครอบครัวด้วย แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายหลาย ๆ อย่างมันจะซอฟต์ลง มันดีตรงที่ว่า เราเป็นเด็กพื้นที่แล้วก็ได้พัฒนาในบ้านเกิดของเรา คือมันไม่ได้ไปไหนเลย คืออย่างน้อยเนี่ยเราโตที่นี่แล้วก็คือด้วยความที่เราเป็นเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ การเรียนหรือว่าอะไรที่มันไม่ได้เหมือนตั้งแต่สมัยพ่อแม่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปความคิดเปลี่ยนไป หรือว่ามีแนวทางการพัฒนาที่ต่างจากเดิม
เราอยู่ในกึ่งกลางของตลาดน้ำอัมพวา แล้วพอเรากลับเข้ามาเนี่ยเรื่องของการพัฒนาการส่งเสริมต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่นะคะยกตัวอย่างเช่นพอเราเข้ามาเราให้ชาวบ้านได้มาเช่าพื้นที่จำหน่ายสินค้าในนี้มีวัยรุ่นนะคะหรือว่าคนทำงานเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่แล้วก็มาช่วยกันพัฒนาสินค้าที่เขามีอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะให้มันดีขึ้นเรามีการพัฒนาส่งเสริมอาชีพคนก็จะเริ่มมีอาชีพมากขึ้นน้ำตาลมะพร้าวมันก็จะไม่หายไปเราพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้สามารถความรู้ต่างๆหรือว่า เรื่องการพัฒนาต่างๆเนี่ยส่งต่อไปยังเยาวชนหรือเด็กรุ่นใหม่นะคะพอเขาได้เรียนรู้เขาก็จะเริ่มที่จะมองว่าบ้านนี้หรือว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เขาอยู่อาศัยมาตั้งแต่เด็กเขาควรที่จะช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็รักษา
จากการพัฒนาพื้นที่เรือนแถวริมน้ำและสวนผลไม้ภายใต้แนวคิดภูมิสังคมและเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ตลาดน้ำที่เคยซบเซาได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแวะเวียนไม่ขาดสายที่สำคัญยังเป็นการพัฒนาไปพร้อมๆกับการอนุรักษ์วิถีชีวิตและวัฒนธรรมดั้งเดิมของชุมชนชาวบ้านกลับมาขายสินค้าท้องถิ่นของตนเองคนรุ่นใหม่หันกลับมาทำงานในชุมชนมากยิ่งขึ้นทั้งหมดนี้คือก้าวแห่งชัยชนะและเป้าหมายของโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ซึ่งหมายถึงชัยชนะที่เกิดจากการอนุรักษ์และพัฒนาบนวิถีชีวิตของชาวชุมชนอัมพวา
ผู้คนทำมาหากินได้มีรายได้ทุกคนมีความสุขลูกหลานกลับหมดเลยคนมาเที่ยวมากเท่าไหร่ก็รายได้มาถมไว้ตรงนั้น ผลสุดท้ายอยู่ได้ โดยไม่ต้องไปแสวงหาความทุกข์ยากเข้ามาทำงานในกรุง อากาศก็ไม่มีหายใจรายได้ก็พอเลี้ยงไปเดือนๆเท่านั้น ทำไมไม่อยู่บ้านตัวเองเอาของในบ้านตัวเองนี่แหละ นะครับมาสร้างคุณค่าขึ้น นะครับบัดนี้เขาอยู่ในครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าอะไรคนแก่ก็อยู่ เด็กแม่ก็อยู่เด็กก็อยู่นะครับลูกหลานก็อยู่ผลสุดท้ายชีวิตแบบเก่าซึ่งมีความสุขมีความยั่งยืน มีความสมดุลมีความอบอุ่น นะครับก็กลับคืนมา เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าประเมินค่าไม่ได้
Da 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 da.
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป
แล้วใจชื่นบาน